เคยไหมอดข้าว 3 วันน้ำหนักหายไป 2 โล แต่พอกลับมากินปกติเหมือนเดิมขึ้นมา 5 โล แบบนี้แหละเขาเรียกว่าโยโย่นะคะ มี 3 ข้อเลยข้อ 1 เนี่ยร่างกายหนีตาย หรือเกิดภาวะอดอยาก เวลากินน้อยเนี่ยร่างกายคิดว่าเกิดภาวะสงครามเหมือนไทยเขมรชายแดนตอนนี้เลย ข้าวยากหมากแพงไม่มีของจะกิน ระบบเผาผลาญมันเลยลดระบบเผาผลาญน้อยลง ก็คือค่า BMR ของร่างกายเนี่ยจะต่ำลง เพื่อประหยัดพลังงานเอาไว้เหมือนการกักตุนอาหารในภาวะสงคราม ข้อ2นะคะพอกินอีกทีนึงเนี่ยร่างกายจะกักเก็บไขมันเอาไว้ เพราะกลัวว่าวันข้างหน้าเนี่ยจะได้กินน้อยอีกก็เลยต้องเก็บเอาไว้ เหมือนภาวะสงครามเช่นกัน ถ้ามีอาหารเข้ามาเนี่ยต้องรีบเอาขันเอาถุงเนี่ยไปลองเลยนะคะเห็นเขมรไหม จริงๆก็ไม่เห็นเหมือนกันดูข่าวจาก Facebook TV ร่างกายเนี่ยจะสะสมไขมัน สมองก็จะสั่งเก็บไขมัน เพราะรอบหน้าเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้กินอีกเมื่อไหร่ ส่วนข้อ 3 มวลกล้ามเนื้อหายทำให้ระบบเผาผลาญพัง เวลากินน้อยหรืออดอาหารส่วนใหญ่โปรตีนไม่พออยู่แล้วทำให้กล้ามเนื้อหรือระบบเผาผลาญของเราเนี่ยรวน กล้ามเนื้อสูญสลายสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อกลับมากินอีกครั้งหนึ่งเตาเผาก็ลดจำนวนการเผาผลาญน้อยลง เพราะกล้ามเนื้อคือสารตั้งต้นของการเผาผลาญพลังงาน กินน้อยเนี่ยจะผอมชั่วคราว แล้วก็จะกลับมาอ้วนแบบเจ็บใจ ถ้ากินเป็นร่างกายจะเผาไขมันแบบเท่ๆเลย กดติดตามเอาไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย